สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ด้วยกัน ในหัวข้อ ความยินดีที่มีพลังและความหวัง พี่น้องสามารถอ่านพระคัมภีร์จาก ยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด
มีเพลงไทยนมัสการซึ่งเป็นเพลงคริสต์มาสในสมัยก่อน ที่ขึ้นต้นว่า ให้บรรดาล่าโลกยินดีครัน เหตุเพราะท่านผู้ใหญ่ ทรงเสด็จจากเมืองรุ่งเรืองชัย มาถึงในโลกมนุษย์ เพลงบทนี้มีห้าข้อ ที่มีเนื้อร้องและทำนองเป็นถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่สื่อความหมายได้ชัดเจน เริ่มตั้งแต่การเสด็จมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ ไปจนถึงการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อไถ่ความบาปผิดของมนุษย์ทุกคนในที่สุด ข้าพเจ้าเคยร้องเพลงบทนี้ ในการไปอวยพรพี่น้องตามบ้าน ในคืนวันคริสต์มาส ร่วมกับผู้อาวุโสอีกหลายท่าน คณะนักร้องทุกคนจะร้องเพลงบทนี้ด้วยความชื่นชมยินดี ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีชีวิตชีวาเป็นอันมาก สมกับการนำข่าวดีและความสุขไปมอบให้แต่ละบ้านที่ได้ไปเยี่ยมเยียน เมื่อทุกคนได้ร้องเพลงบทนี้บ่อยๆ ก็สามารถจดจำเนื้อร้องได้ขึ้นใจ และร้องเพลงได้ไพเราะด้วยความสุข ความยินดีมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าประทับใจเพลงบทนี้ ที่เนื้อร้องและทำนองบอกเรื่องราววันคริสต์มาส และคำสอนที่มีค่าลึกซึ้ง ทั้งผู้ที่ร้องเพลงและผู้ที่รับฟังด้วยกัน คือการที่เราได้สรรเสริญพระคุณของพระเจ้า ถึงความรักยิ่งใหญ่ที่ทรงประทานองค์พระเยซูคริสต์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เพื่อทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์จะได้รับความรอด บทเพลงบอกให้เราทุกคนเตรียมชีวิตจิตใจให้พร้อม ต้อนรับพระองค์ด้วยความยินดีปรีดา และร่วมกันประกาศพระนามของพระองค์ ให้ทั่วถึงทุกที่ทุกแห่งในโลกนี้ บทเพลงนี้มีความหมายไพเราะซาบซึ้งใจ เป็นบทเพลงแห่งการสรรเสริญความยิ่งใหญ่ ความรักของพระเจ้า และองค์พระเยซูคริสต์ในเทศกาลคริสต์มาส เพื่อให้เรามีความเชื่อ ความหวัง และมีพลังในการติดตามพระองค์ตลอดไป
ให้บรรดาเหล่าน้อยยินดีครันเหตุเพราะท่านผู้ใหญ่ ทรงเสด็จจากเมืองรุ่งเรืองใจมาถึงใจมนุษย์ จงได้มีในนานาชาวเรารักพระเจ้าเจริญ ร้องเพลงสรรเสริญเพลงอันเพราะเกินประมาณ จงเตรียมจิตประดิษฐ์โดยรอรับองค์พระบุตร ให้สิ่งสรรเสริญเจริญสรรเสริญพระบุตรนั้น จงมีในนานาชาวเรารักพระเจ้าเจริญ ร้องเพลงประเสริฐฟังเพลิดเพลินอันเพราะเกินประมาณ พึงมียินดีทุกเมื่อบานรอพระนั้นมาไทย ทรงประคองครอบครองทุกสิ่งไว้ด้วยฤทธิ์ใหญ่มหา จงมีปรีดานาชาวเรารักพระเจ้าเจริญ ร้องเพลงประเสริฐฟังเพลิดเพลินอันเพราะเกินประมาณ จงทุกคนบรรเลงคำเพลงงามชมพระนามท่านพลัน ให้ทุ่งนาป่าดินหินเขาชันร้องสนั่นสำเนียง จงมีปรีดานาชาวเรารักพระเจ้าเจริญ ร้องเพลงสรรเสริญฟังเพลิดเพลินอันเพราะเกินประมาณ ให้ทุกผู้รู้ความประหลาดนักแห่งที่พระของท่าน พึงมีพี่รมชื่นบานธรรมสการสรรเสริญ จง เรมีปรีดานาชาวเรารักพระเจ้าเจริญ เราคำเพลงประเสริฐฟังเพลิดเพลินอันรอเกินประมาณ
ข้าแต่พระเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับเพลงไทยนมัสการที่มีความหมายต่อชีวิตของผู้คนมากมาย ให้ผู้คนได้ค้นพบสัจธรรมในชีวิต ค้นพบองค์พระเป็นเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด พระองค์ทรงมีพระสัญญาอย่างไร ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีความหวัง มีความเชื่อไว้วางใจในพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์เจ้าในวันนี้ ที่มีโอกาสได้ร้องเพลง ใคร่ครวญ ได้ดำเนินชีวิตในการนมัสการพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์หลายได้มีกำลังมากพอที่จะนมัสการพระองค์ในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างมีอิสรภาพในจิตใจ ท่ามกลางความจำกัดของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละคน ขอพระองค์ทรงโปรดให้จิตใจจิตวิญญาณความคิดของข้าพระองค์หลายยังสามารถนมัสการพระองค์ได้อยู่ และให้การดำเนินชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลายได้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะอำลาแยกย้ายจากกันไปเพื่อทำพระราชกิจของพระองค์ในครอบครัวชุมชนสังคม ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรให้ข้าพระองค์หลายเป็นเกลือเป็นแสงสว่างในสถานที่ที่ข้าพระองค์หลายได้อยู่ ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์หลายได้รับใช้พระองค์อย่างเต็มที่อย่างที่สุดตามกำลังที่ข้าพระองค์หลายพอจะทำได้ และยิ่งไปกว่านั้นขออธิษฐานเผื่อในช่วงคริสต์มาสที่กำลังจะผ่านไป มีผู้คนมากมายได้ยินได้ฟังข่าวดีของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเป็นแสงสว่าง เป็นคำตอบ เป็นความหวัง เป็นความชื่นชมยินดี ให้กับพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่แสวงหาได้พบพระองค์ ขอให้ผู้ที่วิงวอนได้รับคำตอบที่มาจากพระองค์ ขอให้ผู้ที่รอคอยพบกับสิ่งที่พวกเขามีความหวัง และเชื่อแน่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงตอบกับข้าพระองค์หลายมากเกินกว่าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะทูลขอหรือจะคิดได้ ขอให้ข้าพระองค์หลายได้ขอบพระคุณพระองค์ในทุกๆกรณี จึงอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน